ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ในรถกำลังจะขับรถไปเซเว่นหน้าปากซอยที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีของอะไรที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสวยเนียนใสตลอดซัมเมอร์นี้นะคะ คือจริงๆของในนั้นนะพีชลองมาเยอะแยะมากมายแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปเลือกมาด้วยงบแค่ สามร้อย บาทนะคะ ไม่รู้บัตรนี้ยังมีเหลืออยู่เท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่าไปช็อปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพีช Wonderpeach เช่นเคยค่ะ คลิปวันนี้นะคะพี่พาเพื่อนไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น กันอีกแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าถ้ามีงบ สามร้อย บาท แล้วอยากมีผิวที่สวยนี้เนี่ย พีชจะซื้ออะไรมาจากเซเว่นบ้างนะคะ ก็ จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของทั้งหมดในถุงนี้นะคะ พีชเคยใช้ทุกชิ้นแล้ว แล้วก็ลองมาหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค มันดีอยากจะมาแชร์ต่อเพื่อนๆนะคะ และบอกเลยว่าทั้งหมดนี้เนี่ยงบแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะเน้นกันที่คำว่าผิวสวยค่ะ ก็คือผิวที่เรียบลื่นนะคะ เนียนนุ่มน่าสัมผัสไม่หยาบกร้านแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอทั่วตัวนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนที่พีชทานในช่วงนี้เป็นตัวนี้เลยของแบรนด์ ViDA ตัวนี้คือ collagen Q สิบ ค่ะ ส่วนประกอบหลักของคอลลาเจนแบรนด์นี้นะคะ ก็คือพวกคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจนเปปไทด์วิตามินซีแล้วก็สารสกัดจากผักผลไม้ต่างๆนะ พี่ทานตัวนี้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ สองเม็ดก่อนนอน คือความรู้สึกเราอะผิวมันดีขึ้น เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เที่ยวเยอะค่ะ แล้วก็ขาดการดูแลผิวตัว แบบปล่อยปละละเลยมากเหมือนหน้าเราก็ทาครีมแล้วก็บำรุงอะไรทุกวันมาร์กหน้าไป แต่ว่าผิวตัวนี้เรารู้สึกว่าเราแบบละเลยมันมากเกินไปจนวันก่อนก็สัมผัสผิวรู้สึกได้ว่าทำไมมัน มันกล้านกล้านมันไม่มีความเรียบมันไม่ลื่นมันไม่นุ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เฮ้ยหาคอลลาเจนมาทานแล้วก็ตัวนี้ work แล้วก็เห็นผลสำหรับพีนะมันอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เนี่ยคือรู้เลยว่าผิวมันนุ่มมันเรียบลื่นขึ้นแล้วก็ผิวมันดูแบบเด้งดึงขึ้นอะไรเงี้ยรวมถึงหน้าของเราด้วยคือมันเอฟเฟกต์ทั้งตัวนะคะทานคอลลาเจนไป happy คือราคาแค่แบบเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็หนึ่งซองเขามีสิบสองเม็ดทานวันละสองเม็ดก็หกวันประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีคำถามแน่เลยว่าพี่ๆคะหนูจะทานได้หรือยังหรือว่าทานได้เมื่อไหร่นะคะพี่ก็แนะนำว่าเอาเป็นสิบแปดปีขึ้นไปแล้วดีกว่าเหมือนร่างกายของเราเนี่ยเริ่มซ่อมแซมตัวเองช้าลงอะไรอย่างเงี้ยก็ทานคอลลาเจนเป็นอาหารเสริมไปได้ส่วนน้องๆที่ยังเด็กอยู่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิวมันเสียอะไรมากมายอย่างนี้ก็บำรุงจากภายนอกก็พอนะคะเอาเป็นว่าถ้าจะทานเนี่ยพี่ก็แนะนำว่าทานจะรู้สึกว่าผิวของเรานี่มันดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆคงสภาพไปประมาณแบบหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งวันก็ได้หรือจะทานสองเม็ดก่อนนอนไปเรื่อยๆประมาณเดือนนึงแล้วก็หยุดแล้วก็ทานใหม่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่กังวลนะคะแต่ส่วนตัวพีชก็ทานมาหนึ่งเดือนครึ่งและหนึ่งเดือนกว่าแล้ว happy มากก็จะทานต่อ ราคาไม่แพงในเซเว่นมีขายเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ บำรุงจากภายในแล้วนะคะ มาบำรุงจากภายนอกกันบ้างดีกว่าเราต้องควบคู่กันไปทั้งสองทางเนาะสบู่ที่พี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ยินแล้วก็รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือ Bennett C and E บุ๋มรู้คุณก็ใช้ค่ะ เป็นสบู่ที่โหรู้จักมานานมากแล้วอะแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ สลับไปนู่นนั่นนี่คือเราก็แบบไม่ใช่เป็นคนที่จะใช้อะไรอย่างเดียวตลอดชีวิตนึกออกไหมเราก็แบบเปลี่ยนไปนู่นนั่นนี่บ้าง แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้สภาพผิวของเรามันดูเฮ้ยสีผิวดูไม่สม่ำเสมอดูหยับยับกล้านๆดูแบบเพอมันดูแบบหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือดีมากนะคะ มัน original อ่ะพี่ชอบสุดแล้วอันอื่นเฉยๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า original เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆเลย แต่ข้อเสียของเขานะคะ คือมันจะละลายเร็วมาก ดังนั้นเวลาใช้พี่แนะนำให้แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งสี่ส่วนก็ได้หรือว่าสองส่วนก็ได้ แล้วก็ทยอยใช้มันก็จะช่วยให้แบบสบู่มันละลายช้าลงก็จะใช้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดหลังจากการใช้สบู่ตัวนี้นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ใครที่แบบเป็นรอยยุงกัดเป็นสิวนู่นนั่นนี่ผิวหมองคล้ำอะไรเงี้ยตัวนี้จะช่วยเหมือนแบบปรับสภาพสีผิวให้มันแบบ เนียนขึ้นให้ ดูสม่ำเสมอขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทำให้ผิวขาวแบบโอโม่ขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ขนาดนั้น แล้วก็เวลาใช้อะค่ะ พี่รู้สึกว่านางมันทำให้ผิวค่อนข้างแห้งไปนิดนึง แล้วถ้าไม่หน้าหนาหน้าทนจริงๆ ไม่แนะนำไม่ใช้กับหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแรง อืมพอกเวลาถูสบู่ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องอาบน้ำเพลินมากนะคะ ทุกคนค่ะ คืออาบเสร็จแล้วก็รีบๆล้างออกเพราะว่ามันทำให้ผิวค่อนข้างแห้ง แล้วก็หลังจากใช้สบู่ตัวนี้พีชแนะนำให้ลงโลชั่นตามไปบำรุงแบบจัดเต็มเลยผิวก็จะนุ่มดีงามมากค่ะ ราคา สี่สิบแปด บาทไม่แพงเลยแล้วก็ดีดีโลชั่นที่พีชชอบช่วงนี้จริงๆพีชใช้โลชั่นเยอะมากนะก็ใช้เปลี่ยนไปเรื่อยวนไปเรื่อยอะไรเงี้ยไปสะดุดตากับตัวหนึ่งในเซเว่นแล้วลองใช้เฮ้ยมัน happy นะราคาไม่แพงด้วยตัวนี้คือ Nivea Intense Moisture Body Milk ค่ะ หลังๆมาได้ใช้โลชั่น Nivea บ่อยเหมือนกันนะ เพราะจริงๆคุณแม่พี่ใช้ Nivea มาแบบนานมากแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบก็เล่นก๊อกแก๊กของเราไป ปรากฏว่าอันเนี้ยขวดใหญ่มากในเซเว่นแล้วแบบแค่แปดสิบห้าบาทเองอะคือพอทาแล้วรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเหนอะหนะผิวอยู่แล้วนะคะ คือมันเข้มข้นแต่ไม่เหนอะหนะแล้วก็อย่างพีเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะทำงานอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลานอนก็นอนห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยผิวมันก็จะแห้งง่ายกว่าปกตินะคะก็ตั้งไว้บนโต๊ะเลยค่ะคิดอะไรไม่ออกคือถ้านึกได้ปุ๊บทานึกได้ปุ๊บทาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มจริงๆแต่จริงๆแล้วโลชั่นเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆชอบแล้วก็รู้สึกว่า happy กับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยโลชั่นมันมันสำคัญเรื่องกลิ่นเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าถ้ากลิ่นมันไม่โอเคมันก็ติดอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมดังนั้นก็เลือกกลิ่นเลือกราคาเลือกความพึงพอใจเนี่ยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ทาโลชั่นไม่ได้มีผลเรื่องของความขาวหรือว่าอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่บางยี่ห้อทาแล้วขนขึ้นเยอะนะคะก็อันนี้อันนี้ไม่มีผลอะไรขนาดนั้นไม่ได้ทำให้ขนเราขึ้นเยอะก็ happy ค่ะดีงามราคาไม่แพงด้วยทาวนไปค่ะสิ่งเหล่านั้นนะคะก็เป็น daily เนาะทาทุกวันกินทุกวันเป็นประจำนะคะแต่ว่าอาทิตย์ละครั้งเนี่ยเราจะต้องมาสครับผิวบ้างผลัดเซลล์ผิวบ้างพีชจะชอบเกลือขัดผิวของเซเว่นนะคะอันนี้คือยี่ห้อโยโกะจริงๆก็มันจะมี รุ่นอื่นมั้ง แต่ว่าเราเราไปเจอรุ่นนี้แล้วก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศมีไลโคปีนช่วยให้ผิวเนี่ยดูใสอะไรอย่างเงี้ยอมชมพู มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ แต่เราชอบเกลือของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยหยิบมาราคาไม่แพงด้วย เวลาที่พี่ขัดผิวเราจะพอกผิวไปพร้อมๆกันค่ะ พี่จะใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไม่ต้องลดไขมันหรือว่าลดน้ำตาลอะไรนะคะ ก็คือธรรมชาติแบบนี้แหละรส original อย่างนี้ พี่รู้สึกว่าไขมันในโยเกิร์ตเนี่ยดี มันช่วยให้ผิวนุ่มขึ้น รวมร่างสองอันนี้เข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็เหมือนสครับผิวไปแบบทุกอาทิตย์สัปดาห์ละครั้งสองครั้งแล้วแต่ความขยันแล้วก็มีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันอาทิตย์ก็ชิลๆขัดไปพอกไป โยเกิร์ตนี้เนี่ยพอกหน้าได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียว มันมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็แช่เย็นหน่อยแล้วเอามาพอกฟินลืมก็สองอันนี้นะคะ คู่กันแพ็คคู่เลยนี่แบบสามสิบกว่าบาทมั้งนี่สิบสี่บาทอะ เป็นอะไรที่ถูกและดีจริงๆ ที่สุดท้ายนะคะ เป็นของที่ถูกและดีจริงจังมากนะคะ นั่นก็คือน้ำมันมะกอกค่ะ ต้องเท้าความกันนิดนึง คือพีชเคยไปอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมแล้วก็เราเห็นเจ้าของบ้านที่เราไปพักเนี่ยเขาก็ไปกดน้ำมันมะกอกจากในครัวค่ะ ที่ทำอาหารนั่นแหละค่ะ กดน้ำมันมะกอกมาแล้วก็ทาตามศอกตามมือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแขนช่วงที่แห้งๆเพราะอากาศมันค่อนข้างหนาวแล้วก็แห้งมากๆนะคะเขาก็บอกว่านี่แหละมันคือแบบของในบ้านที่มีประโยชน์มากๆ มันเต็มไปด้วยวิตามิน มันราคาไม่แพง แล้วก็มันมีประโยชน์มากๆจริง มันใช้แล้วเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ย เราก็ใช้มาโดยตลอดนะคะ พีชยังแบบแอบบางครั้งอ่ะเผลอก็ไปหยิบน้ำมันมะกอกที่ใช้ผัดอาหารนี่แหละค่ะ แล้วก็มาทาศอกก็รู้สึกว่ามันเข้มข้นดี แล้วก็เต็มไปด้วยพวกวิตามินองวิตามินอีเยอะแยะมากมายเนาะ อันนี้เนี่ยมันก็แบบราคาไม่แพงอ่ะสิบแปด บาทเอง แต่ตัวนี้มันก็จะผสมน้ำหอมนิดนึงนะคะ มันทำให้เวลาที่เราใช้เนี่ยรู้สึกไม่แบบ กลิ่นแบบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย คือ happy มากๆ แล้วขวดเล็กแบบสิบแปด บาทอะทุกคน มันโอเคมากๆจริงนะ ใช้แบบทาศอก ทาแบบเนี่ยช่วงซอกเล็บที่มันแห้งๆอะไรว่าไป และอีกอย่างหนึ่งคือใช้ทาผมได้เช่นกันนะคะ คุณยายของพี่เองค่ะ คือคุณยายเนี่ย แบบผมดำแบบดำนานมาก ดำแล้วดำดกแบบสลวยสวยมาก เพราะว่ายายเนี่ยชโลมน้ำมันมะกอกทุกวันเลย แต่เราจะชโลมอย่างนั้นก็ไม่ไหวเนาะ ก็คือใช้ได้แค่แบบเอามาชโลมตามปลายผมก่อนสระผมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยให้ผมมันไม่แห้งแตกเป็นไม้กวาดนะคะ นี่ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วจริงๆ จริงๆ ถึงมันก็แย่ถึงขั้นต้องตัดแล้วล่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่านางนี้ก็ช่วยชีวิตได้ดีงามมากนะคะ น้ำมันมะกอก สิบแปด บาท อืม และนี่ค่ะก็คือของจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ในงบ สามร้อย บาทนะคะ เป็นของที่พีชใช้แล้วชอบและอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเอง บอกเลยว่ายังเหลือเงินไปซื้อนมกินอีกนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครใช้ตัวไหนเหมือนกัน หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำให้พีชไปลองใช้ ลองทำคลิป หรือว่าคลิปอะไรเกี่ยวกับ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือของถูกและดีก็ได้ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย